ฝากผลงาน ยอดวิวยังน้อยอยู่
ฝากด้วยนะครับฝากเพลงขี้เมาด้วยครับตอนนี้
เดี๋ยวสวิตช์กล้องก่อน
ฝากด้วยนะครับฝากเพลงขี้เมาด้วยนะครับตอนนี้ยอดวิวจะถึง10,000แล้วนะครับ 9,000 9,300จะเข้า 9,400แล้วครับ
ต้องมากกว่าหมื่นพี่เลี้ยง
วิ่งอยู่กับที่
หอบไปเหรอแค่นี้เอง วันนี้ครูไม่ไปฉลองสระน้ำกับเต้าเดอะแก๊ง อ้าวได้สระแล้วเหรอ เอาไปยุ่ใส่ พ่อสร้างให้แล้วเหรอ เกาะอิฐ อ๋อที่ไปทำกันตอนกลางคืนน่ะเหรอ อ๋อ สูงไหมอ่ะ ถ้าสูงครูก็ไม่กล้าลงเด้อ
ไหนก็โดนตบ200เลย
โอ๊ย
เด็กเก่าไม่ควรนะเด็กเก่าไม่ควร
บ่ไปดอก ตายน้ำทีมซื่อๆนี่แหละ หัวหน้าแก๊งมายังครูหัวหน้าแก๊งไปทำธุระในเมืองนะคะส่งข้อความมาเมื่อเช้านะครับ หายวันเดียวมีคนตามประกาศตามหาครูถ้าหาย2 วันเจอกันสภ.บ้านเป็ดพะนะ ครูดูฝาแฝดผมหน่อยน้องสูงกว่าแล้วน้องก็ขาวกว่า ฝาแฝดแกมาหามาดู ทำท่านี้ แน่ มองบน นี่ไงเจอแล้วเจอเจมส์แล้ว ฝากผลงานเร็ว
ขาข้างหน้าตรงแล้วกดลงไปให้สุด
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี่แม่ๆทุกคนนะครับ ทั้ง 533 คนดูนะครับผม
นั่นแหละนั่นแหละ
เพลงขี้เมานะครับ ออกแล้วนะครับผมนะครับ
ไปปั่นยอดวิวกัน
ใช่ครับ พิมพ์เข้าไปใน YouTube ได้เลยนะครับ ว่าขี้เมาเห็นรูปคนหล่อๆอยู่สองคนครับ
เพื่อน
แต่ว่าหล่ออยู่คนเดียวครับ
<laughs> หอมแก้มเด็กๆไปก่อนไหม นี่น้องนายอยู่นี่ครับ น้องมาร์คฮะ น้องเบียร์ครับ น้องคิงครับ
โคตรเดา
เออขี้เมาครับ
ขี้เหล้าครับ
อืม
พูดเล่นครับผมไม่กินแอลกอฮอล์
นี่
ตรงนี้ออกมายืนหน้ากระดาน
ผู้นอนหลังฮานกับน่าจะเป็นอย่างนั้นฮะ น่าจะแน่นอนหลังเวที อู้แต่เกินไป เร็วมาก อันนี้ตัว C นะฮะ อันนี้เป็นการ บริหารกล้ามท้องซิกแพคนะครับผมพี่ๆแม่ๆสามารถทำได้นะทำตามได้นะฮะไม่ต้องมีคนผลักขาก็ได้